รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืนกรมวิชาการเกษตรยั่งยืนรวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการก้าวไกลอบรมวิชาการเกษตรครับเราพบกันทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้นะครับตี 5จนถึงตี 5:30ทางบนนายทีวีครับวันนี้ครับคุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมมาเดินปากคลองตลาดนะครับที่นี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วใครนะครับที่จะมาเลือกซื้อดอกไม้นะครับที่นี่มีให้เลือกสรรเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะซื้อมากซื้อน้อยขนาดไหนราคาถูกทั้งนั้นเลยครับผมเดินมาหลายๆร้านนะครับมาติดใจอยู่ร้านนี้นะฮะร้านดอกอ้อตรงนี้เลยครับที่นี่เขามีดอกหน้าวัวด้วย หลายๆที่ไม่มีขายแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปข้างในกันเลยครับตามมาเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือพี่เสน่ห์นะครับก็นี่แหละฮะมาดูแลร้านนี้นี่เองนะครับร้านดอกอ้อ
ครับ
นะครับผมเดินมาหลายๆร้านไม่ค่อยมีใครขายดอกหน้าวัว
ครับ
ที่นี่มีขายเยอะไหมฮะดอกหน้าวัวสำหรับร้านผมเห็นแบบแบ่งมีเป็น
เยอะครับ
S นะเขียนไว้มี S มี M มี L มี XL ด้วย
ครับ
นี่คือเขาขายตามแบ่งตามขนาดหรือว่ายังไงครับ
แบบตามไซส์เลยครับ
ตอนนี้ถือว่าดอกหน้าวัวราคาดีไหมราคามันขึ้นลงยังไงบ้างฮะช่วงนี้
ก็ธรรมดาครับราคาปกติฮะ
ขายยังไงขายเป็นช่อหรือขายเป็นยังไงฮะ
เนี่ยเป็นกำอย่างนี้เลยครับ
เป็นกำอย่างนี้อย่างไซส์
ครับ
S กำนี้ขายกำเท่าไหร่พี่
ก็120 บาท
กำหนึ่งของไซส์ M นะฮะ
170 บาท
170 บาท
ครับ
มี L ด้วยใช่ไหม L
L ครับ
จะใหญ่หน่อยนะครับคุณผู้ชม
ครับ L ใหญ่
นี่ประมาณ L
ครับ
นี่อยู่ที่เท่าไหร่ฮะ
L อยู่230 บาท
230 บาท
250 ถึง250แล้วแต่
ผมเห็นใหญ่สุดเป็นไซส์อะไรครับ XXL เหรอฮะ
ครับ XXL
โหคุณผู้ชมครับนี่ XXL ผมขอหยิบนะฮะ นี่ไซส์ XXL ใหญ่มาก นี่ นะ XXL นี่ขายกำละเท่าไหร่ครับแบบนี้
300ครับ
300 บาทอย่างดอกหน้าวัวส่วนใหญ่พี่เสน่ห์รับมาจากที่ไหนฮะ
มาทางเหนือครับและทางใต้ก็มีครับ
ครับ ใต้ก็มีใกล้ๆมีไหมฮะ
ครับ ใกล้ๆก็มีจังหวัดนนท์นะ
นนทบุรี
ครับนนทบุรีครับ
อ้าวนนทบุรีก็มีครับคุณผู้ชมครับเอาไปใกล้ๆกันแล้วกัน
ครับ ครับ
นะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปที่นนทบุรีสักหน่อยกันแล้วกันเดี๋ยวใกล้ๆนะไม่ต้องไปถึงไกล
ครับ ครับ
นะครับขอบคุณพี่เสน่ห์มากครับขอบคุณครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ดอกหน้าวัวเนี่ยแหละค่ะที่ทนที่สุด10 กว่าวันก็อยู่ได้หรือไม่ถ้าลงมาใหม่ก็ประมาณ2 อาทิตย์อ่ะส่วนมากก็จะมาจากใต้แล้วก็แถวๆนี้ก็จะมาจากนนทบุรีก็ไปจัดรีดอะค่ะหรือไม่ก็ตามโรงแรม
คุณผู้ชมครับหน้าวัวถูกนำเข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่พุทธศักราช 2440 ครับและได้รับการตั้งชื่อพันธุ์ว่าดวงสมรซึ่งมีความหมายถึงสิ่งอันเป็นที่รักและหวงแหนโดยขณะนั้นครับมีการปลูกกันเฉพาะแต่ในรั้วในวังเท่านั้นนะครับต่อมาครับปีพุทธศักราช 2446 ดวงสมรได้ขยายพันธุ์ไปตามชุมชนต่างๆของกรุงเทพรวมถึงจังหวัดใกล้เคียงอย่างนนทบุรีครับซึ่งต่อมาได้กลายเป็นแหล่งผลิตหน้าวัวที่สำคัญของเมืองไทยและได้เกิดหน้าวัวพันธุ์ใหม่ๆมากมายครับนนทบุรีจึงเป็นจังหวัดแรกๆของไทยนะครับที่ปลูกหน้าวัวเพื่อการค้าและได้กลายเป็นพื้นที่ที่มีการผลิตไม้ดอกไม้ประดับมากเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยทีเดียวครับเพราะผลผลิตไม้ดอกไม้ประดับจากทั่วประเทศเป็นของจังหวัดนนทบุรีเกือบ 80% รวมทั้งหน้าวัวด้วยครับนนทบุรีจึงเหมาะสมครับที่จะเป็นอาณาจักรแห่งหัวใจหลากสีสันอย่างแท้จริงครับ
ถ้าพูดถึงดอกหน้าวัวเนี่ยของจังหวัดนนทบุรีเนี่ยนะสมัยก่อนเนี่ยปลูกกันเยอะ สมัยก่อนจะมีสีแดงดวงสมรพลายชุมพลที่ขึ้นชื่อนะแล้วสีขาวก็ขาวในหวาน แล้วก็มีอีกหลาย ๆ ตัวที่ผมจำไม่ได้เพราะลืมไปหลายปีแล้วอย่างเงี้ยนะฮะ มันพอมีแค่สองสีแล้วเนี่ยเขาก็ไปใช้กับงานศพพอใช้งานศพมันก็เลยไม่นิยมใช้กัน ผมเองเนี่ยก็พยายามที่จะแนะนำให้เกษตรกรเนี่ยปลูกเลี้ยงหน้าวัว เนื่องจากว่าสีของเขาเนี่ยสวยเงาแวววาว แล้วก็คงทน ก่อนที่จะปลูกเนี่ยก็ศึกษาก่อนว่าลักษณะเฉพาะของหน้าวัวที่เขาต้องการเนี่ยก็ต้องการอะไร ผมก็มาดูว่า ความมาศึกษาด้วยความสมดุลของหน้าวัวเขาเนี่ยอยู่ที่ตรงไหนนะฮะปรากฏว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าเกิดการจะปลูกหน้าวัวให้เกิดความยั่งยืนจริงๆเนี่ยนะก็คือ ป้องกันโรคเชื้อราให้ได้ เพราะฉะนั้นการที่ไม่ให้เกิดโรคเชื้อราเนี่ยจะทำอย่างไร ในเมื่อหน้าวัวเขาต้องการความชื้นอย่างเดียวแต่เขาไม่ต้องการความแฉะ ถ้าแฉะแล้วเนี่ยเกิดเชื้อราแน่นอน เกิดแบคทีเรียแน่นอน ผมก็พยายามที่จะทดลองให้เกษตรกรได้ดูหลายๆอย่าง มีทั้งการปลูกลงแปลง การปลูกในกระถาง และการปลูกลงเปลอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ปรากฏว่าการปลูกลงเปลเนี่ยดีที่สุดเลยณปัจจุบันนี้นะครับ เพราะว่ามีการระบายน้ำได้เป็นอย่างดี ถามว่าภาคกลางเนี่ยใช้สายพันธุ์อะไรในการปลูกหน้าวัวที่เป็นเชิงพาณิชย์ได้ กับทางเหนือใช้สายพันธุ์อะไรก็มีความแตกต่างกันแล้ว เหตุผลที่มันแตกต่างกันก็เนื่องจากว่าความชื้นสัมผัสของอากาศนั้นคนละที่กัน อย่างเช่น ภาคกลางเนี่ย เป็นอากาศร้อนชื้นค่อนข้างจะร้อนเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยความเหมาะสมกับสายพันธุ์ที่ปลูกเลี้ยงหน้าวัวได้เนี่ยมีประมาณ 4-5 สายพันธุ์เท่านั้นเอง ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยก็ต้องเป็น tropical อย่างเดียวเลยถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยก็ส่วนมากจะเป็นฟิตาเช่ถ้าเป็นสีขาวสีขาวนี่ก็มีหลายสายพันธุ์ อย่างโคโพลิสเนี่ยสีขาวแน่นอนเลยดอกขาวจั๊วเลยใช้ได้เลยแต่ขณะเดียวกันมันมีความกรอบตัวมันเองเรื่องลำบากยุ่งยากต่อการขนส่งถ้าเกิดเราปลูกไกลๆเนี่ยถ้าหากว่าขนส่งไม่ดีเนี่ย ดอกเขาก็จะแตกพอแตกสีขาวได้เห็นชัดมันสีขาวเนี่ยจะมีคนนิยมปลูกน้อยเนื่องจากการดูแลรักษาเนี่ยสูงเยอะอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ก้านสั้นส่วนสีส้ม ซันโกก็ปลูกได้อีกตัวหนึ่งก็คือสีชมพูสีชมพูนั้นที่เหมาะสมกับทางภาคกลางมีอยู่ตัวเดียวก็คือโรซ่าอย่างอื่นเนี่ยปลูกไม่ได้เลยนะฮะสีมันจะซีดสำหรับการปลูกหน้าวัวเนี่ยประเด็นแรกเลยก็คือเอาใจเนี่ยเป็นตัวตั้งก่อนเอาใจรักหน้าวัวเอาเป็นตัวตั้งก่อนแล้วก็เราก็ต้องการสภาพแบบไหนมันมีความสมดุลของการเลี้ยงหน้าวัวลูกเพื่อความยั่งยืนอยู่ที่อะไรแล้วเรามีพร้อมไหมเราทำได้ไหมถ้าเรามีพร้อมเราทำได้เลย ในโดยเฉพาะจังหวัดนนท์เนี่ยผมอยากจะส่งเสริมให้ปลูกด้วยซ้ำไปเนื่องจากว่าพื้นที่เราเนี่ยเหลือน้อยลงเมื่อพื้นที่เหลือน้อยลงถามว่าทำการอะไรถึงจะเกิดความยั่งยืนและจะเกิดรายได้ที่มีความเหมาะสมต่อทางพื้นที่ทำหลังคานิดนึงก็สามารถให้ความสร้างความชื้นนิดนึงก็สามารถที่จะปลูกหน้าวัวเป็นรายได้เสริมเป็นรายได้หลักกับเกษตรกรได้อีกทางหนึ่งเหมือนกัน
คุณผู้ชมครับในอดีตนั้นดอกหน้าวัวนะครับเป็นไม้ที่ไม่มงคลนะครับเขามีความเชื่ออย่างนั้นเพราะว่าเขาจะเห็นดอกหน้าวัวอยู่ตามงานศพต่างๆนำไปประดับในส่วนของพวงหรีดบ้างนะครับเขาจึงไม่นิยมปลูกตามบ้านหรือว่านำไปปักที่แจกันนั่นเองครับแต่ปัจจุบันนี้นะครับมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับดอกหน้าวัวนั้นกลับกลายเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญเป็นที่นิยมทั้งในและก็ต่างประเทศครับด้วยลักษณะเด่นของดอกหน้าวัวนะครับที่มีความทนทานสูงนะครับสามารถปลูกได้ในหลาย ๆ พื้นที่ของประเทศไทยของเรานะครับมีสีสันสวยงามมีสายพันธุ์ให้เลือกปลูกเยอะแยะมากมายครับและที่สำคัญครับลักษณะดอกของเขาเราสามารถใช้งานได้ยาวนานกว่าดอกไม้ชนิดอื่น ๆ นั่นเองทำให้ปัจจุบันครับจึงเป็นที่นิยมมากมายเลยทีเดียวนะครับแต่ด้วยความนิยมนี่แหละครับแม้ว่าพื้นที่ปลูกจะมีปริมาณมากขึ้นก็ตามแต่ยังคงไม่เพียงพอต่อความต้องการนะครับเราจึงต้องนำเข้าดอกหน้าวัวจากต่างประเทศและเป็นที่มาครับของกรมวิชาการเกษตรครับเขาก็ได้เล็งเห็นปัญหาตรงจุดนี้นะครับจึงได้ทำการวิจัยพัฒนาปรับปรุงพันธุ์ดอกหน้าวัวขึ้นมาที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรลำปางครับเขาได้ทำการปรับปรุงพันธุ์ขึ้นมานะครับเป็นสายพันธุ์ใหม่สายพันธุ์ไทยด้วยฝีมือของคนไทย5สายพันธุ์ด้วยกันครับจะเป็นอย่างไรครับเดินทางตามผมไปเลยที่จังหวัดลำปางครับตามมาเลยครับ อาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ครับผมกับอาจารย์สุเมธนะครับพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรลำปางนะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องราวของดอกหน้าวัวกันครับอย่างดอกหน้าวัวนะครับความสำคัญในประเทศไทยของเรานี้สำคัญขนาดไหนครับ
ก็คือเป็นพืชที่มีศักยภาพสูงทั้งในเรื่องของรายได้ต่อพื้นที่ปลูก
ครับ
แล้วในด้านของ ความนิยมก็มีเพิ่มสูงขึ้นทั้งตลาดในประเทศและก็ต่างประเทศ
ครับอย่างเมื่อก่อนนี้คือเขามีความเชื่อว่าดอกหน้าวัวเนี่ยเขาเป็นไม้ที่ไม่มงคลแหละไปอยู่ตามงานพิธีศพต่างๆเอาไปทำประดับเป็นพวงหรีดบ้างอะไรแบบนี้
ครับ ครับ ครับ
ทำไมมันปรับเปลี่ยนแนวคิดต่างๆมากลายเป็นพืชเศรษฐกิจได้ครับอาจารย์ครับ
ก็คือลักษณะของตัวหน้าวัวเองมันมีจุดเด่น
ครับ
ทั้งทางด้านอายุการปักใจกันที่มีความสดใสของจานรองดอก ที่ ยาวนานขึ้น
ครับ
ที่ยาวนานเมื่อเปรียบเทียบกับไม้ดอกชนิดอื่นๆแล้วก็ความหลากหลายของด้านสีสัน
ครับ
ของดอกมีการพัฒนามีการปรับปรุงพันธุ์มีหลากหลายสีมากขึ้นนะก็เลยมีความนิยมแปรเปลี่ยนไปทั้งมีการใช้ในงาน หลากหลายขึ้นทั้งการงานประชุม
ครับ
ที่เราเห็นพบเห็นกันบ่อย
งานประชุมสัมมนาต่างๆเอาหน้าวัวไปประดับ
แล้วก็ ครับ ครับแล้วก็เรื่องของการจัดสวน
ครับ
สถานที่ต่างๆเพราะว่าหน้าวัวมันมีลักษณะที่สวยทั้งใบและก็ดอกเมื่อเปรียบเทียบกับไม้ดอกหลายๆชนิด
ครับผม
ครับผม
นี่จึงเป็นเสน่ห์ของดอกหน้าวัวนะครับคุณผู้ชมครับทำให้ปัจจุบันนี้ความนิยมต้องการที่จะใช้ดอกหน้าวัวมีปริมาณมากขึ้นเรื่อยๆจนทำให้เรานั้นต้องนำเข้าดอกหน้าวัวจากต่างประเทศ
ครับ ครับ
แต่ว่าตอนนี้เราสามารถทำการวิจัยสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมา
ครับ
5 สายพันธุ์ด้วยกัน
ครับ5 สายพันธุ์
นะครับเพื่อลดการนำเข้าจากต่างประเทศนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมข้างในเลยฮะสวยๆเพียบเลยตามมา
ครับเชิญครับ
คุณผู้ชมครับเราก็อยู่เขาเรียกว่าเหมือนเป็นโรงเรือนเพาะของดอกหน้าวัว นะครับบริเวณนี้เขาเรียกว่าอะไรฮะ
โรงเรือนนี้จะเป็นโรงเรือนรวบรวมพันธุ์หน้าวัว จะมีสายพันธุ์หน้าวัวจากต่างประเทศ
ครับ
ปัจจุบันเรารวบรวมไว้ทั้งหมด90กว่าสายพันธุ์
ที่นี่มีประมาณ90กว่าสายพันธุ์
ครับผม ครับ
นะครับเยอะทีเดียวแต่ว่าอย่างที่ผมแนะนำให้กับคุณผู้ชมไปนะฮะว่าเราสามารถเรียกว่าทำการวิจัยสายพันธุ์ที่เป็นสไตล์ไทยๆเรานี่แหละ
ครับ
5สายพันธุ์ด้วยกัน
ครับ
นะครับมีอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
ก็หลักๆที่เราคัดมา5สายพันธุ์ก็คือจะเป็นหน้าวัว ฟอร์มรูปหัวใจเป็นลักษณะหน้าวัวตัดดอกเลยเริ่มแรกเลยจากสีขาวที่เป็น
ครับ นี่
รหัสเรียกว่า HC028
ครับผม
หน้าวัวสายพันธุ์นี้กำลังจะเสนอเป็นพันธุ์แนะนำในชื่อว่าพันธุ์ลำปาง 84-2 ครับ
คือจะมีลักษณะเป็นเขาเรียกว่า
จานรองดอกสีขาวครับ
จานรองดอกตัวนี้เป็นสีขาว
ครับ
นะครับอันนี้เป็นสายพันธุ์ไทยหรือเปล่าฮะนี่เราเอามาจากสายพันธุ์ไหนฮะ
เป็น ลูกผสมระหว่างสายพันธุ์แฟนตาเซียซึ่งมีการคัดเลือกกันพันธุ์กันตั้งแต่ปี 39 มีการรวบรวมพันธุ์ แล้วก็ คัดกันมาเรื่อยๆครับผม
ครับอาจารย์ครับมาอีกหนึ่งสายพันธุ์สายพันธุ์นี้
ครับ
คืออะไรฮะ
คือ HC 034
ครับผม
หรือที่จะเสนอเป็นพันธุ์แนะนำลำปาง 84-3
ครับลักษณะเด่นของเขาครับ
คือจานรองดอกสีแดงอะ
แบบนี้อาจารย์สังเกตว่าจานรองดอกจะค่อนข้างหนาเหมือนกันนะ
หนาครับเพราะว่า มันข้อดีก็คือจะทำให้อายุการปักแจกันมันนานขึ้นนะ แล้วลักษณะของก้านดอกจะแข็งแรง
ครับ อย่างพันธุ์นี้สามารถปักจากกันได้นานที่สุดกี่วันฮะ
14 วันครับ
14 วันเลยเหรอฮะ
ครับ2 อาทิตย์
ถือว่าเยอะสุดไหมฮะสำหรับหน้าวัว
ก็โดยเฉลี่ยก็คือในระดับนี้ในระดับที่ทำหน้าวัวเพื่อการค้า ก็ต้องประมาณ13-14 วันขึ้นไป
ไม่ต่ำกับ 13-14 วันเลยฮะ
ครับผม
นะครับผมถึงจะได้มาตรฐานนั่นเอง แล้วมาต่ออีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับอันนี้จะมีเขาเรียกว่าจานรองดอกสีเขียวเลย
ครับ ครับผม
ครับพันธุ์อะไรฮะอันนี้ฮะ
ก็จะเป็นพันธุ์ที่เป็นรหัสอยู่คือ HC 049 อ่ะ หรือจะเสนอเป็นพันธุ์แนะนำก็คือลำปาง 84-4 ครับ
ครับนะฮะอันนี้คือแน่นอนฮะลักษณะที่แตกต่างคือเป็นนี่ฮะจานรองดอกจะเป็นสีเขียว
ครับ
ผ่านมาแล้ว3สายพันธุ์นะครับสายพันธุ์ที่4ครับอาจารย์ครับ
ครับผม ครับต่อไปเป็นสายพันธุ์ HC 024
ครับอันนี้ผม
ที่เราจะเสนอเป็นพันธุ์แนะนำลำปาง 84-1
อันนี้คือมันเป็นเรียกว่าสีแดงสดหรือเปล่าฮะหรือว่ายังไงฮะอันนี้
สีส้มฮะ
อ๋อนี่คือเป็นสีส้ม
ครับ ลักษณะเด่นของจานรองดอกสีส้มก็คือมีความสามารถในการปรับตัวกับสภาพแวดล้อมของประเทศไทยได้มาก
ครับ
โดยสังเกตว่าจะมีการขยายพันธุ์โดยวิธีธรรมชาติได้ง่ายเมื่อเปรียบเทียบกับสายพันธุ์ชนิดอื่น
อย่างพันธุ์สุดท้ายนะครับเป็นพันธุ์ไหนครับอาจารย์ครับ
ก็จะเป็นต่อไปก็จะเป็น HC 132
เป็นอันนี้เลย
ครับ
จานรองดอกสีชมพูครับ
ครับ เพราะในสภาวะอากาศ ที่เหมาะสมบางครั้งมันจะเป็นชมพูเข้มจนบางครั้งเหมือนดูเป็นสีแดงไปเลย
ครับ ครับ
ลักษณะเด่นของมันจะเป็นแบบนั้น
คือเราสามารถทำการวิจัยออกมาได้5สายพันธุ์ด้วยกันนะครับโดยที่ลดการนำเข้าจากต่างประเทศนะฮะคือเรามีความต้องการสูงขนาดต้องนำเข้าจากต่างประเทศเลยนะฮะตอนแรก
ครับ ครับ ครับผมแล้วก็มันจะต้องเสียค่าลิขสิทธิ์พันธุ์แล้วก็อะไรหลายอย่าง
คือมีค่าใช้จ่ายเยอะเลย
ครับ
อย่างนี้ถ้าเกิดเรามี5สายพันธุ์นี้ออกมาแล้วเราจะลดปริมาณการนำเข้าหรือว่าค่าใช้จ่ายได้มากขนาดไหนครับอาจารย์ครับ
ก็ได้มากครับเพราะว่าถ้าสั่งซื้อจากต่างประเทศเท่าที่ถามเกษตรกรบางครั้ง
ฮะ
ก็ต้องสั่งซื้อต้นพันธุ์มาในราคาถึง80 บาท
ต่อต้น
ครับต่อต้น
ถ้าเกิดนี่เป็นของเราเองนี่ก็สามารถ ทำได้ในราคาต้นทุนอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ฮะอาจารย์
ต้นทุนถ้าเราขยายโดยการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ
ครับ
ก็ประมาณ 10-20 บาทช่วงนี้
แค่นั้นเอง
ครับ
นะครับคือว่าลดปริมาณค่าใช้จ่ายได้สูงทีเดียว
ครับ
สมมติว่าผมเป็นเกษตรกรเป็นมือใหม่แล้วเห็นโอ้ได้คุยกับอาจารย์แล้วแม่ หน้าวัวนี่น่าสนใจที่จะปลูกนะ
ครับผม
ผมเริ่มที่จะปลูกเนี่ยผมต้องทำยังไงฮะ
จริงๆการริเริ่มอะคือความพยายามที่จะต้องเข้าใจอะ
ครับ
เริ่มจากจำนวนไม่กี่ต้นก่อนเพราะว่า จากที่เคยขอศูนย์ เข้าไปเลี้ยงอะ
ครับ
ทั้งที่เราให้ความรู้อะไรเต็มที่แล้ว
ครับ
ท้ายสุดก็ไม่ประสบความสำเร็จกัน อันนี้ก็คือปัญหา การแนะนำเกษตรกรเราก็เลยแนะนำว่าให้เริ่มจากพันธุ์ที่ ที่เลี้ยงง่ายก่อน
ครับอย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่าจานละดอกสีส้มเนี่ยง่ายสุด
โดยอาจจะ ครับ อันนี้คือในกลุ่มหน้าวัวตัดดอกรูปหัวใจอะจริงๆอะถ้าเราจะแนะนำจะให้แนะนำในกลุ่มของพวกเปลวเทียนก่อน
อ๋อ ครับ
จะมีความทนที่สุดเราต้องเข้าใจหน้าวัว
ครับ
ถึงจะเลี้ยงได้เพราะว่า เกษตรกรบางทีอะลงทุนด้านโรงเรือนบางครั้งเขาปลูกใต้ต้นไม้ก็อยู่ได้ถ้าเข้าใจมันคือต้องมีความเข้าใจพวกนี้เราต้องมีการศึกษาอย่างคุณสมพงษ์ที่คุยกันนะ
คือไม่ ครับผม
ก็ แกก็มีประสบการณ์ในการปลูกเพาะเลี้ยงหน้าวัวเยอะ
อืม ครับผม
เราก็พยายามสร้างเป็นเครือข่ายในกลุ่มนนทบุรีที่จะแจกจ่ายพันธุ์ไป
อืม อืม ผมได้คุยกับอาจารย์บอกว่าเมื่อกี้ก็คือมีทั้งขยายพันธุ์เองตามธรรมชาติแล้วก็มีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อด้วย
ครับผม
นะครับที่นี่มีให้ดูไหมฮะเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ
ครับมีฮะเพราะว่าที่นี่จะมีแบ่งกันเป็นโซนนะโซนนี้เรียกว่าโซนของการงานปรับปรุงพันธุ์มีทั้งหมด 9โรงเรือน
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วโซนต่อไปโซนการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อซึ่งต้องแยกจากกันเด็ดขาดเนื่องจากความสภาพในเรื่องของการปลอดโรค
อืม
ครับผม
ต้องแยกกันอย่างชัดเจนเลย
ครับ
นะครับเอาละเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันนะฮะในเรื่องของการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่ออยู่ไกลไหมครับอาจารย์
ก็ไม่ไกลฮะ
ไม่ไกลเดินถึงนะ
ครับ ก็ต้องใช้รถหน่อย
ใช้รถเลยนะ
<laughs> ถ้าเดินก็สัก300 เมตรได้
300 เมตรแม่พอไหวพอไหวอ่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นครับ
ครับ ครับครับ
มาเลยครับ คุณผู้ชมครับถึงแล้วครับที่นี่คือห้องปฏิบัติการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อดอกหน้าวัวนั่นเองนะครับอาจารย์ครับอย่างที่นี่มีหน้าที่การทำงานยังไงบ้างครับ
คือวัตถุประสงค์หลักของห้องปฏิบัติการนี้ก็คือ1ก็เพื่องานวิจัย2การขยายพันธุ์เพื่อผลิตพันธุ์หน้าวัว
ครับ
เพื่องานวิจัยแล้วเป้าหมายรองก็คือเพื่อที่จะผลิตให้แก่เกษตรกรครับ
อาจารย์ครับอย่าง ดอกหน้าวัวแบบนี้ครับอาจารย์ครับปลูกก็ง่ายละเลี้ยงก็ถ้าเกิดทำความเข้าใจเขาก็สามารถเลี้ยงได้
ครับ ครับสามารถเลี้ยงได้ครับ
เจริญเติบโตได้ดีแล้วก็เนี่ยลักษณะเขาคือเราสามารถนำไปปักที่แจกันมีอายุนานอย่างที่อาจารย์บอก14วันอะไรแบบนี้เลย
ครับ
ดูแล้วมันทนทานเหลือเกินมันมีโรคเข้ามารบกวนบ้างไหมฮะ
ครับ โรคเท่าที่เราเจอในประเทศไทยก็คือเกี่ยวกับโรคที่เกิดจากเชื้อสาเหตุจากแบคทีเรียไซโตโมแนส
ครับ
ที่ทางภาคใต้ แล้วก็โรคเน่าดำซึ่งเราก็มีการวิจัยเพื่อที่จะทดสอบพันธุ์ที่ต้านทาน
อืม อืม ครับ อืม
ก็มีนักวิชาการจากส่วนกลาง
ครับ
ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคพืช
ครับ
มานำพันธุ์เราไปทดสอบความทนทานต่อโรค
อืม ครับคุณผู้ชมครับจากการที่เราได้เรียนรู้จากอาจารย์สุเมธนะครับว่าการขยายพันธุ์นั้นมีด้วยกัน2แบบด้วยกันนะครับเท่าที่เขานิยมกันก็คือขยายตามธรรมชาติ
ครับ
นะครับกับการเพาะเลี้ยงแบบนี้
ครับ
นะครับการเพาะเลี้ยงแบบนี้มันมีข้อดียังไงบ้างฮะ
ใช้วิธีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อมันก็จะ เร็วขึ้นใน การขยายปริมาณมากในระยะเวลาอันสั้น
อืมอืม
แล้วข้อ2ก็คือในด้านของการปลอดโรค
ครับ
เพราะว่า มันต้องอยู่ในสภาพปลอดเชื้อจึงสามารถจะขยายพันธุ์ได้
อืม ครับ
แล้วที่เราใช้ปัจจุบันก็คือจะเป็นเรื่องของระบบอาหารแข็ง
อืม
ซึ่งข้อดีของอาหารแข็งก็คือการกลายพันธุ์จะน้อยเมื่อเทียบกับระบบอื่นเช่นใช้อาหารเหลวครับผม
คือจะไม่ค่อยไกลพันธุ์ อย่างเกษตรกรนะครับมีมาขอทดลองพันธุ์ใหม่เนี่ยนำไปปลูกแล้วหรือยัง
ครับก็มีเยอะมีหลายกลุ่ม
ฮะ
ก็อย่างใกล้ๆก็ที่เชียงใหม่ที่แม่ริมที่ให้เบอร์โทรไปครับ
แม่ริม แม่ริม
ครับ
เชียงใหม่ตรงนี้นี่เอง
ครับ
อ๋อถือว่าไม่ไกล
ครับไม่ไกล
ไม่ประมาณกี่กิโลนะฮะอาจารย์ตรงนี้
ประมาณ140 กิโลได้อาจารย์
100 กว่ากิโลสบายๆอยู่แล้วเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปพบเกษตรกรที่แม่ริมนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
ก็มีแคนแคนสีแดง แล้วก็มี ทอปพิคอนพันธุ์สีเขียวนี่นะคะเอามาจากศูนย์ลำปางที่แรกป้าเอาเข้ามาประมาณสัก ร้อยต้นไม่แน่ใจนะ100หรืออะไรป้าจำไม่ได้ตอนนั้นป้าเป็นประธานแม่บ้านหมู่บ้านนี้แล้วพอดีเขาบอกว่าทางงบเขาจะมีงบทางราชการ ไอ้กลุ่มสตรีพัฒนาสตรีมาให้ช่วงก่อนเนี่ยนะป้าก็เห็นว่าตัวเนี้ยตลาดมันไม่จนเลย คือเขาไม่พอด้วยเขายังบอกป้าว่ามีใครปลูกขยายพันธุ์นะบอกให้เขาปลูกแนะนำเขาสิให้ปลูกเพราะว่าเขาต้องการมากๆตลาดไม่พอ ป้าก็เลยเราเป็นประธานแม่บ้านและการที่จะเอางบอะไรจากหลวงมันต้องมีโครงการใช่ไหมเราก็ต้องเขียนโครงการว่าเราจะมาทำอะไรในหมู่บ้านใช่ไหมป้ากะว่าจะทุ่มเทกับตัวนี้แล้วจะช่วยเหลือชาวบ้านให้เขามีรายได้เป็นงานอดิเรกป้าเคยแนะนำนะให้ไปเอาพันธุ์ที่ลำปางเพราะว่าหนึ่งไม่แพงถ้าถามป้าว่ารายได้ดีไหมดีนะดอกหน้าวัวเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะทันข่าวก้าวไกลเช้านี้นะคะเรามีเรื่องดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะเนื่องด้วยปีพุทธศักราช 2555 เป็นปีมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 85 พรรษาทางศูนย์วิจัยเกษตรหลวงเชียงใหม่จึงได้จัดโครงการปลูกหญ้าแฝกถวายเป็นพระราชกุศลขึ้นในวันที่ 14 กรกฎาคม 2555 ที่ผ่านมาค่ะโดยได้รับเกียรติจากนางวีนาพงษ์พัฒนานนท์รองอธิบดีกรมวิชาการเกษตรเป็นประธานค่ะและได้รับความร่วมมือร่วมใจจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนรวมถึงประสบกนิกรที่มาร่วมมือร่วมใจช่วยกันปลูกหญ้าแฝกตามแนวพระราชดำริจำนวน 1 ล้านกล้าเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศลในวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2555 ค่ะ นอกจากนี้นะคะในการปลูกหญ้าแฝกเป็นแนวขวางยังเป็นการอนุรักษ์ดินและน้ำตามแนวพระราชดำริป้องกันการพังทลายของขอบทางซึ่งเป็นไหล่เขาถนนทางหลวงชนบทจากบ้านขุนวางไปบ้านขุนแม่วากก่อให้เกิดความสามัคคีระหว่างหน่วยงานราชการและประชาชนไปจนถึงเป็นตัวอย่างในการอนุรักษ์ดินและน้ำตามแนวพระราชดำริให้กับพื้นที่อื่นๆบริเวณใกล้เคียงค่ะงานนี้นะคะนอกจากผู้ร่วมงานจะได้ร่วมกันทำความดีแล้วยังได้รับความรู้และเข้าใจถึงประโยชน์ของหญ้าแฝกตามแนวพระราชดำริเพื่อน้อมนำเอาไปปรับใช้กับพื้นที่ทำการเกษตรของตนเองหรือนำไปพัฒนาและช่วยเหลือชุมชนของตนเองค่ะ คำถามประจำสัปดาห์นี้เราขอถามคุณผู้ชมว่าการวิจัยปรับปรุงสายพันธุ์หน้าวัวที่นำเสนอในวันนี้มีทั้งหมดกี่สายพันธุ์ระหว่าง 1. 5 สายพันธุ์ 2. 7 สายพันธุ์ ถ้าทราบแล้วก็รีบส่งคำตอบมายังรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรกลุ่มประชาสัมพันธ์และเผยแพร่สำนักงานเลขานุการกรมกรมวิชาการเกษตรเขตจตุจักรกรุงเทพ 10900 สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ 8 กรกฎาคมที่ผ่านมาที่ถามว่าประโยชน์ของการสร้าง DNA มาตรฐานเพื่อการตรวจวิเคราะห์ถั่วเหลืองและข้าวโพดดัดแปลงพันธุกรรมคือข้อใดคำตอบก็คือลดต้นทุนการวิเคราะห์พืชดัดแปลงพันธุกรรมนั่นเองค่ะ และนี่คือรายชื่อผู้โชคดี 2 ท่านที่ตอบถูกและได้รับการคัดเลือกจากทางรายการมีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับผู้โชคดี 5 ท่านที่ได้รับหนังสือกสิกรเป็นรางวัลปลอบใจท่านละ 1 เล่มมีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับปัจจุบันนี้ดอกหน้าวัวนะครับเป็นที่ต้องการของตลาดทั้งในและก็ต่างประเทศนะครับนอกจากที่เรานั้นจะผลิตเพื่อตัดดอกแล้วเรายังสามารถผลิตเพื่อเป็นไม้กระถางได้อีกด้วยในต่างประเทศครับมีหลายๆประเทศให้ความสำคัญในการผลิตดอกหน้าวัวมากเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นแถบยุโรปก็มีประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับแถบทวีปอเมริกาก็มีสหรัฐอเมริกาจาเมกาเรามาดูเอเชียบ้างครับเอเชียอย่างจีนแล้วก็ไต้หวันนะครับสองประเทศนี้เขาขึ้นชื่ออยู่แล้วฮะแล้วก็แถบแอฟริกานะครับก็มีมอริเชียสครับชื่ออาจจะไม่คุ้นหูคนไทยนะครับแต่เขาก็ปลูกกันมากเลยทีเดียวและในประเทศไทยของเราก็เช่นเดียวกันนะครับมีความต้องการที่จะใช้ดอกหน้าวัวในปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับจึงจำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีนะครับในการควบคุมแล้วก็ปรับปรุงพันธุ์ให้ได้พันธุกรรมที่ดีมีคุณภาพนะครับเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมทนทานต่อโรคและแมลงศัตรูพืชนั่นเองครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับพบกับรายการก้าวไกลกรมวิชาการเกษตรได้ใหม่ทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้ครับตี 5จนถึงตี 5:30ทางพุทธนายทีวีครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ดินน้ำแดดปุ๋ย พืชพันธุ์ธัญญาหาร ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหล่อเลี้ยงคนไทยมานานแสนนาน
ประเทศไทยจะต้องเป็นผู้นำยิ่งใหญ่สมคำครัวของโลกนี่นะใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าสร้างภูมิปัญญา เพื่อการพึ่งพาตนเอง
โลกหมุนไปไม่เคยรอเรา จะหนักจะเบาเราไม่กลัวไม่รั้ รอ ด้วยแนวคิดเศรษฐกิจเพียงพอเข้มแข็งไม่ย่อท้อ สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอสร้างชาติไทยให้มั่นคง
สร้างชาติไทยให้มั่นคง